ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกลับมาอีกแล้วเนาะเกม Vanguard Zero นั่นเองนะครับก็อยู่กับการอัปเดตข่าวสารเนาะประจำวันที่ 30 นะครับเดือนสิงหาคมนะครับว่าส่วนของเดือนหน้าเนี่ยจะมีอะไรเข้ามากันบ้างนะครับก็ส่วนของเดือนหน้าเนาะก็คือจะมีส่วนของอีเวนต์นะครับวันเกิดโคโนมานั่นเองนะครับก็ส่วนของวันเกิดโคโนเนี่ยก็จะมีส่วนของกิจกรรมนะครับแล้วก็ส่วนของ quest เนาะมาให้เราทำกันด้วยนะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าส่วนของการอัปเดตข่าวสารครั้งนี้มีอะไรมาบ้างนะครับส่วนแรกเลยเนาะก็คือจะเป็นส่วนของโบนัสล็อกอินนะครับนับถอยหลังวันเกิดโคโน่เนาะก็จะเกี่ยวกับการล็อกอินนะครับเพื่อรับเหรียญตาวันเกิดโคโน่นั่นเองนะครับเพื่อเอาไปแลกในส่วนของร้านค้าแลกเปลี่ยนเนาะก็ส่วนของระยะเวลานะครับการล็อกอินส่วนของโบนัสล็อกอินนับถอยหลังวันเกิดโคโน่เนี่ยก็จะมาตั้งแต่วันที่1นะครับเดือนกันยายนเนาะหลังเปิดเซิร์ฟนะครับจนถึงวันที่9นะครับเดือนกันยายนนะครับตอนตี 2:59 นาทีนั่นเองนะครับส่วนของการล็อกอินของอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะได้รับส่วนของเหรียญตาโคโน่นะครับรวมทั้งหมด800เหรียญเนาะเมื่อท่านผู้ชมล็อกอินครบ8วันนั่นเองนะครับโอเคอันนี้คือส่วนของโบนัสล็อกอินเนาะนับถอยหลังนะครับวันเกิดโคโน่เนาะ ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของกิจกรรมนะครับในเรื่องวันเกิดโคโน่นั่นเองนะครับนะส่วนของอีเวนต์ในเรื่องวันเกิดโคโน่เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการล็อกอินนะครับก็คือเมื่อท่านผู้ชมล็อกอินเข้ามาภายในเวลาวันเกิดของโคโน่เนาะท่านผู้ชมก็จะได้รับส่วนของ sleeve นะครับวันเกิดโคโน่ไปเลยนะครับส่วนของระยะเวลาของการล็อกอินนะครับของกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมาวันที่9นะครับเดือนกันยายนนะครับตอนเวลาตี 3เนาะจนถึงวันที่1นะครับเดือนตุลาคมนะครับตอนตี 2:59 นาทีนั่นเองนะครับก็อย่าลืมล็อกอินเข้ามากันด้วยนะส่วนต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนของโบนัสล็อกอินนะครับวันเกิดโคโน่นั่นเองนะครับส่วนของโบนัสล็อกอินเนี่ยก็เกี่ยวกับการล็อกอินอีกเหมือนเดิมนะครับเมื่อท่านผู้ชมเข้ามาล็อกอินนะครับในส่วนของ วันเกิดโคโน่เนาะท่านผู้ชมก็จะได้รับของแจกไปเลยนะครับซึ่งของแจกอันนี้ก็จะมีพวกแบบ ฉายาเนาะวันเกิดโคโน่นะครับโปรไฟล์แล้วก็ เหรียญตาวันเกิดโคโน่นั่นเองนะครับนะส่วนของระยะเวลาของการล็อกอินของวันเกิดโคโน่เนี่ยก็จะมาวันที่9นะครับเดือนกันยายนนะครับตอนเวลาตี 3เนาะจนถึงวันที่30นะครับเดือนกันยายนเนาะเวลา 3:59 นาทีนั่นเองครับส่วนของแจกมีอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะส่วนของแจกวันเกิดโคโน่เนี่ยก็1เลยนะครับก็คือจะเป็นฉายาวันเกิดโคโน่นั่นเองเนาะแล้วก็อย่างที่2ก็คือจะเป็นโปรไฟล์วันเกิดโคโน่นะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือเหรียญตาวันเกิดโคโน่เนาะรวมทั้งหมด 4,000 เหรียญด้วยกันครับเมื่อท่านผู้ชมเข้าล็อกอินทันเวลานะครับท่านผู้ชมครับโอเคอันนี้คือส่วนของโบนัสล็อกอินเนาะวันเกิดโคโน่นะครับก็อย่าลืมเข้ามาล็อกอินกันด้วยนะครับ ส่วนต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนของภารกิจจำกัดเวลานะครับวันเกิดโคโน่เนาะก็เกี่ยวกับการทำ quest นะครับในวันเกิดโคโน่นั่นเองครับซึ่งทางเกมเนี่ยเขาก็จะส่ง quest ในส่วนของวันเกิดโคโน่นะครับมาให้เราทำนั่นเองเนาะแล้วก็ท่านผู้ชมก็จะได้รับส่วนของเหรียญตาโคโน่นะครับเพื่อเอาไปแลกในส่วนของร้านค้าแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับ โอเคส่วนของระยะเวลาของ quest วันเกิดโคโน่เนี่ยก็จะมาวันที่9นะครับเดือนกันยายนเนาะตอนเวลาตี 3นะครับจนถึงวันที่ 30นะครับเดือนกันยายนตอนเวลา 3 ทุ่ม 59 นาทีนั่นเองนะครับนะอันนี้คือส่วนของระยะเวลาของ quest วันเกิดโคโน่เนาะส่วนของ quest วันเกิดโคโน่เนี่ยมีอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะส่วนของ quest แรกเลยนะครับก็คือเข้าสู่ระบบนะครับในช่วงกิจกรรมนะครับวันเกิดโคโน่เนาะรวมทั้งหมด 3 วันครับท่านผู้ชมก็จะได้รับเหรียญตานะครับโคโน่แบบพิเศษไปเลยนะครับแล้วก็ quest ที่ 2 ก็คือเข้าสู่ระบบในช่วงกิจกรรมวันเกิดโคโน่นะครับรวมทั้งหมด 21 วันนะครับท่านผู้ชมก็จะได้รับเหรียญตานะครับโคโน่รวมทั้งหมด 1,500 เหรียญนั่นเองนะครับส่วนต่อไปนะครับส่วนของ quest ต่อไปเนี่ยผมขอให้ท่านผู้ชมฟังดีๆนะครับเพราะว่ามันอาจจะงงนิดนึงเนาะนะครับส่วนของ quest ที่3นะครับก็คือต่อสู้หรือกวาดล้างหมวดเก็บหินโซเนาะของตัวละครทุกตัวละครนะครับยกเว้นตัวละครต่อไปนี้เดี๋ยวผมจะให้คนตัดต่อเขาขึ้นไว้ให้นะครับ ตัวละครละ 30 ครั้งนะครับท่านผู้ชมก็จะได้รับเหรียญตานะครับวันเกิดโคโน่เนาะรวมทั้งหมด 25,200 เหรียญนั่นเองนะครับอันนี้คือส่วนของ quest ที่3ครับก็ส่วนต่อไปเนาะคือจะเป็นส่วนของ quest ที่4นะครับส่วนของ quest ที่4เนี่ยก็คือให้ทำ VP นะครับรวมทั้งหมด 705,000 VP นะครับท่านผู้ชมก็จะได้รับเหรียญตาโคโน่นะครับรวมทั้งหมด 2,100 เหรียญนั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ quest สุดท้ายแล้วนะครับส่วนของ quest สุดท้ายเนี่ยก็คือให้ท่านผู้ชมนะครับทำ VP นะครับให้ครบทั้งหมด 500,000 VP เนาะท่านผู้ชมก็จะได้รับส่วนของของตกแต่งนะครับในส่วนของวันเกิดโคโน่นั่นเองนะครับโอเคอันนี้คือส่วนของ quest นะครับที่มาทั้งหมดนะครับในส่วนของภารกิจจำกัดเวลาเนาะวันเกิดโคโน่นั่นเองนะครับก็ส่วนต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนของร้านค้าแลกเปลี่ยนเนาะวันเกิดโคโน่นั่นเองนะครับส่วนของร้านค้าแลกเปลี่ยนโคโน่เนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะครับก็ส่วนแรกเนาะก็คือจะเป็นส่วนของ sleeve นะครับส่วนของ sleeve เนี่ยอันนี้คือผมยกตัวอย่างมาให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆนะครับถ้าเป็นของจริงเนี่ยคือมันจะมีอีกเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ส่วนต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนของซองการ์ดครับส่วนของซองการ์ดเนี่ยก็จะเป็นของภาคจีนครับส่วนของซองการ์ดเนี่ยก็จะมีทุกเดือนเลยนะครับเดือนหน้าก็มีเหมือนกันนะแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือจะเป็นส่วนของของใช้ในเกมนะครับก็คือจะเป็นคูปอง V เนาะแล้วก็บัตร skip นะครับแล้วก็รวมถึงหินเกียร์นะครับซึ่งหินอันนี้เนี่ยก็จะมีแค่หินเกียร์เท่านั้นนะครับหินอื่นจะไม่มีเนาะโอเคอันนี้คือส่วนของราคาแลกเปลี่ยนเนาะวันเกิดโคโน่นั่นเองครับส่วนต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนสุดท้ายแล้วนะครับก็ส่วนสุดท้ายอันเนี้ยก็คือจะเป็นส่วนของการเพิ่มคะแนน rank คูณ2แล้วก็ VP คูณ2นั่นเองนะครับก็ ส่วนของระยะเวลาเนาะของคะแนน rank คูณ 2 กับ VP คูณ 2 เนี่ยก็จะมาวันที่ 9 นะครับเดือนกันยายนตอนเวลาตี 3เนาะจนถึงวันที่ 30 นะครับเดือนกันยายนตอนเวลา 3 ทุ่ม 59 นาทีนั่นเองครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมมาลง rank กับกวาดล้าง VP กันด้วยนะครับอันนี้คือส่วนของการอัปเดตข่าวสารเนาะที่จะมานะครับในส่วนของเดือนหน้านั่นเองนะครับก็ ใครที่งงตรงส่วนไหนนะครับท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคก็สำหรับใครชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจผมด้วยเนาะกดติดตามนะครับเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารของเกม Vanguard Zero ไว้ได้วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายครับซีเกมผมบ๊ายบายจ้า